พอใกล้เลือกตั้ง มันทำยังกับเป็นฤดูการซื้อขายนักเตะฟุตบอล
เปรียบกันไม่ได้
ทำไมอะเขาขายตัวเหมือนกันปะ
เอาค่าตัวเป็นหลัก
ครับ
คุณก็ย้ายอุดมการณ์เรียบร้อยจากพรรคหนึ่งไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง
อ่า
ไอ้พรรคเก่าก็บิดราคาขึ้น สู้ๆนะคะ พรรคไหนมีแนวโน้มว่าจะได้เป็นรัฐบาลต่อไป
ครับ
ผมก็ย้ายไปเพื่อหวังที่จะไปเกาะเกี่ยวอำนาจและผลประโยชน์ เพราะการเป็นฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้ง ที่เลวร้ายกว่านั้นคือย้ายไปทั้งมุ้ง
ซื้อทีมมันตามหลัก Economy of Scale
หรือตบัดสัตว์ย้ายไปทั้งพรรคเลย ถ้านายเขาเอ็นดู นายเขาอยากให้ดูเอ็น ต้องเอาใจนายใช่ไหม
แบบมันดีเกินไป เพราะศักดินาไพร่ทาสมันสัมสอนไม่ได้
การแจกเงินที่คนเข้าใจว่าไปซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อทั่วไป แต่มันซื้อผ่านหัวหน้ามุ้ง
ประเทศชาติเสียอะไร
ประเทศชาติเสียแน่ กลายเป็นว่ากลุ่มอุปถัมภ์ทั้งหลาย จะต้องไปสร้างอำนาจเพื่อไปแย่งชิงทรัพยากรของประเทศ
ค่ะ
เพื่อมาแบ่งกันในบรรดากลุ่มอุปถัมภ์
มันก็จะหนีไม่พ้นการทุจริตคอร์รัปชัน